QTaymee นะครับ คลิปนี้รีวิวกันกับ Sony Xperia 1 Mark III ครับ หลังจากใช้มานานพอสมควรเลยทีเดียว เครื่องผมเนี่ยเป็นเครื่องนอก ROM Global นะครับ สามารถใช้งาน 5G ได้ปกติครับ รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่า Sony จัดสเปคมาเต็มๆเลย แล้วก็จุดเด่นอยู่ที่จอแล้วก็กล้องด้วยนะครับ แต่จะเป็นไงเดี๋ยวชมรีวิวกัน และคลิปนี้สนับสนุนโดยซิมเทพจาก dtac ครับ ดีไซน์ Sony ก็คงเดิมต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ คงเอกลักษณ์ความเหลี่ยมเส้นตรงแบน แต่ว่ามีความเรียบหรูนะครับ รุ่นนี้เปลี่ยนจากกระจกหลังเงารุ่นก่อนเนี่ย เป็นแบบกระจกด้านแล้ว ต้องบอกตามตรงว่าชอบมากครับ เครื่องของผมคือสี Frosted Grey นะครับ นอกจากสวยเรียบแล้วยังติดรอยนิ้วมือได้ยากด้วย ตัวกระจกเป็น Gorilla Glass 6 ครับ มีโมดูลกล้องเป็นแนวตั้งทางด้านซ้ายบน ที่หนาเล็กน้อยเท่านั้น เฟรมเครื่องอลูมิเนียมแบบด้าน รุ่นก่อนเนี่ยเป็นแบบเงาครับ แต่แบบด้านนี่แหละผมว่าดีแล้ว ไม่ติดรอยนิ้วมือ ปุ่มทั้ง 4 ปุ่มอยู่ทางด้านขวานะครับ เพิ่มลดเสียงปุ่ม power พร้อมที่สแกนนิ้ว ซึ่งก็ใช้งานได้ดีครับ แค่แตะก็ปลดล็อกแล้วครับ มีปุ่ม Google Assistant นะครับ แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์กล้องเอกลักษณ์ของ Xperia นั่นเอง เป็นปุ่มแบบ2 สเต็ปนะครับ เหมือนชัตเตอร์กล้องใหญ่ และตัวปุ่มเองก็มี texture ที่ต่างจากปุ่มอื่นๆด้วย มีที่เสียบหูฟัง 3.5 ทางด้านบนพร้อมกับไมค์นะครับ ด้านล่างก็มีไมค์อีกตัวหนึ่งพร้อมกับพอร์ต USB 4 มีที่ใส่ซิมทางด้านซ้ายครับ แบบที่ดึงออกมาได้เองเลย เป็นแบบไฮบริดใส่ได้ 2 ซิม หรือว่าจะ 1 ซิมกับ 1 micro SD card รุ่นนี้มีเรทการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP65 และ IP68 ครับ คือกันได้ทั้งน้ำแรงฉีดต่ำนะครับ แล้วก็ป้องกันการตกน้ำด้วยมาทางด้านหน้านะครับ จอขนาด 6.5 นิ้ว ดีไซน์แบบมีขอบบนล่างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ขอบบนมีกล้องหน้าอยู่แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆครับ รวมไปถึงมีไฟ LED ที่แจ้งเตือนได้อีกด้วย ซึ่งหายากแล้วในสมาร์ทโฟนปัจจุบันนี้ และก็มีลำโพงตรงที่คุยโทรศัพท์นะครับ ขอบล่างมีขนาดเท่าๆกับขอบบนนะครับ มีลำโพงอีก1ตัวด้วย การจับถือรู้สึกว่าไม่ล้นมือนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยแคบ ออกไปทางสูงแทนนะครับจะลาก notification ด้วยมือเดียวนั้นต้องบอกเลยว่ายากครับ เพราะว่ามันสูงนะครับ แต่ยังดีครับตรงที่ตัวเครื่องเนี่ยเบา 187 กรัมเท่านั้นเองครับ แถมยังบางอีกด้วย สรุปแล้วในด้านของดีไซน์คือผมชอบมากๆเลยครับ อีกหนึ่งจุดโดดเด่นของ Xperia 1 Mark III นั่นก็คือหน้าจอ 4K 120 Hz ครับ อัตราส่วน 21:9 643 ppi คมแล้วก็ smooth สุดๆต้องบอกว่าจอไม่ได้เป็น 4K ตลอดเวลานะครับ จะปรับเปลี่ยนตามแอปและคอนเทนต์ที่เราเล่นด้วย อย่างเช่นถ้าคุณท่องเว็บด้วย Chrome ก็จะรันอยู่ที่ Full HD Plus เท่านั้นครับ จอสว่างได้สูงสุดที่ 120 nits นะครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าไม่สว่างเท่าไหร่สำหรับจอเรือธงแบบนี้ ใช้กลางแจ้งก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าไม่เห็น มาดูที่โหมดจอกันบ้างนะครับ ค่าเริ่มต้นอยู่ที่ Standard Mode ที่มีสีสันสดใส แล้วก็สีขาวเนี่ยออกไปทางโทนเย็นนะครับ ส่วน Creator เนี่ยสีก็ค่อนข้างจะตรงกว่าครับ สามารถปรับภาพวิดีโอต่างๆ ให้ดีขึ้นคมขึ้นได้นะครับ ด้วยเทคโนโลยี X1 นะครับของ Sony ด้วยการเปิดโหมดวิดีโอ Image Enhancement ครับ หน้าจอรองรับ HDR นะครับ ซึ่งก็แสดงผลบน YouTube และก็แน่นอนน่าจะเป็นสมาร์ทโฟนเดียวเลยที่สามารถดู YouTube เป็นความละเอียด 4K ได้ รวมไปถึงแสดงผล HDR10 ใน Netflix นะครับ แล้วก็ที่ความละเอียด Full HD ครับ
This chick could be another mile or two.
ลำโพงเป็นลำโพงคู่หน้านะครับ Front Facing Speaker ซึ่งก็เป็นปกติของ Sony อยู่แล้วนะครับ เรื่องของเสียงนั้นดังดีนะครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพต้องบอกว่าอยู่ในขั้นดีเลยทีเดียวนะครับ ขาดเบสไปเล็กน้อยเท่านั้น
Oh, can you love me like, can you love me like, can you love me like that? Oh, can you love me like?
มีระบบ Dolby Atmos นะครับ มีระบบ 360 Spatial Sound อันนี้ทำให้เสียง Immersive สมจริงยิ่งขึ้น และฟังเพลงได้เพราะขึ้นด้วย DSEE Ultimate ครับ รองรับไฟล์ Hi-Res แล้วก็ LDAC ด้วยครับ ในด้านของแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมเรียกว่ามากกว่ารุ่นที่แล้วที่มีอยู่แค่ 4,000 มิลลิแอมนะครับ จากการทดสอบในการใช้งานจนเหลือแบต 5% Screen on Time อยู่ที่ 4 ชั่วโมง 46 นาทีนะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้อึดครับ ทดสอบการชาร์จด้วยที่ชาร์จที่แรงที่สุดของ Sony ที่แถมมาในกล่องก็คือ 30 วัตต์นะครับ ลองชาร์จแบตจาก 0% นะครับ แบบเกลี้ยงๆเลย เป็นเวลา 30 นาทีได้แบตกลับมาอยู่ที่ 50% นะครับ ถือว่าไม่แย่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เร็วมากนัก นอกจากนี้ก็ยังรองรับการชาร์จไร้สายสูงสุดที่ 15 วัตต์ครับ แถมยังแบตเตอรี่แชร์นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นหูฟังบลูทูธเป็นต้นนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของสเปคนั้นมากับชิป Snapdragon 888 5G ครับ RAM เนี่ยอัดมาถึง 12 กิกนะครับ ความจุมี 256 แล้วก็ 512 กิก ก็เรียกว่าปีนี้จัดเต็มจริงในเรื่องของสเปคนะครับ ไม่งกแรมแล้ว ทดสอบคะแนน Geekbench Single Core 1128 นะครับ Multi Core ที่ 3484 ต่อเนื่องกันที่ 3D Mark นะครับ ชุด Wildlife ครับ ได้คะแนนอยู่ที่ 5,674 คะแนนครับ จากการทดสอบการเล่นเกม PUBG นะครับ สามารถปรับกราฟิกได้ถึง Ultra HD ครับ แล้วก็ frame rate ได้ถึง Ultra เลย ก็เรียกว่าสุดนั่นแหละ ต้องบอกว่าตลอดการเล่นนะครับ ไม่มีกระตุกแม้แต่นิดเดียวนะครับ คือลื่น smooth ไปหมดเลย ตั้งแต่เล่นเกมกระโดดลงมาจากเครื่องบินนะครับ ลงไปจนถึงพื้น ก็เรียกว่าเล่นเกมกราฟิกสูงๆได้สบายนะครับ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าระหว่างการเล่นนั้นเครื่องมันก็อุ่นขึ้นเรื่อยๆนะฮะตามปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ถึงขั้นร้อนจีจนถือเครื่องไม่ได้นะครับ ก็คือค่อยๆมีความร้อนที่มากขึ้นไม่ได้ร้อนขึ้นพรวดพราดนะครับ เล่นจนจบเกมก็ต้องบอกว่าก็ยังถือเครื่องได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคทีเดียวในเรื่องของความร้อนในการเล่นเกมครับ พักมาป้ายยาคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าน่าจะช่วยคุณผู้ชมเนี่ยประหยัดค่าโทรศัพท์รายเดือนหรือรายปีได้อย่างดีเลย แนะนำกันกับซิมเทพจาก DTAC นะครับผมเป็นซิมรายปีหรือว่า 12 เดือนนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นซิมเนี่ยก็มีจุดเด่นในเรื่องของการโทรฟรีทุกเครือข่ายนั่นเองครับ เริ่มกันที่ตัวแรกกับซิมเทพเทอร์โบนะครับ 12 เดือนจ่ายครั้งเดียว 1,370 บาทครับ ได้เน็ตความเร็วต่อเนื่องสูงสุด 60 กิกต่อเดือนเลยนะครับ 60 กิกต่อเดือนสำหรับผมนี่เยอะมากเลยนะครับ บางคนใช้ไม่หมดด้วยซ้ำแถมยังโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ สูงสุดครั้งละ 15 นาทีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ trick กันนิดนึง โทร 15 นาทีระหว่าง โทร 15 นาทีระหว่าง ตัวนี้ซิมเทพเทอร์โบ 1,370 บาทนะครับ หารให้คุณผู้ชมเลย 12 เดือนตกเดือนละ 114 บาทเท่านั้นเองครับ ถือว่าประหยัดมากนะครับ เสียค่าโทรศัพท์เดือนละ100กว่าบาทเอง แต่ถ้าใครอยากจะใช้เน็ตแบบไม่อั้นไม่โดนลด speed นะครับ แนะนำอีกตัวหนึ่งกับตัวนี้ครับซิมเทพ Infinity ตัวนี้เน็ตไม่อั้นนะครับ แถมให้ speed มาถึง 4 เมกะบิต per second เลยทีเดียวนะครับ ไม่โดนลด speed แน่นอน ใช้กันยาวๆไป 12 เดือนเช่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,320 บาทครับ และนอกจากเน็ตไม่อั้นแล้วก็เช่นกันครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ นานครั้งละสูงสุด 15 นาที ใช้ trick เดิม 15 นาทีวาง 15 นาทีวางซิมเทพ Infinity นะครับ 1,320 บาท หาร 12 ตกเดือนละ 110 บาทเท่านั้นเองครับ ก็น่าจะเป็นอะไรดีๆ ที่มาช่วยคุณผู้ชมประหยัดได้ในช่วงนี้นะครับ เป็นซิมรายปีตกเดือนละ100กว่าบาทนิดๆเองนะครับ แถมได้เน็ตแรงๆ แล้วก็ใช้ได้ไม่อั้นเลยนะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ก็ฝากไว้ด้วยกับซิมเทพเทอร์โบและซิมเทพ Infinity ครับ ใครสนใจไปซื้อได้เลยที่ร้านนี้ Tree Mobile ครับ มากันที่กล้องกันบ้างนะครับ ตั้งแต่ให้ทีม Alpha เข้ามาช่วยนั้นกล้องของ Sony ก็ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาตั้งแต่รุ่นก่อนนะครับ กล้องหลังมี 4 ตัวด้วยกันนะครับ กล้องหลัก 12 ล้านพิกเซลเลย มีกันสั่นนะครับ มีเลนส์ Ultra Wide ที่ 12 ล้านพิกเซล มีเลนส์วัดระยะ TOF 3D ที่ 0.3 ล้านพิกเซล และเลนส์ที่ 4 เป็นเลนส์ tele ครับ 12 ล้านพิกเซล มีกันสั่นด้วย แต่มีความพิเศษตรงระยะซูมครับ เป็นแบบ optical มี 2 ระยะด้วยกันในเลนส์เดียวนะครับ นั่นคือ 3 เท่าและ 4.4 เท่า ด้วยกลไกดีไซน์พิเศษนะครับในการขยับตัวเลนส์นั่นเองฮะทำให้เราได้ภาพในระยะที่แตกต่างกันไป ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็สร้างสรรค์มากๆนะครับ ในส่วนของแอปกล้องนั้นเป็นตัว Photo Pro นะครับซึ่งจัดความสามารถกล้องมาให้เพียบเลยประสบการณ์เหมือนใช้กล้อง Alpha เลยครับ interface กล้องก็เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับสำหรับ Sony ในโหมด auto ก็มีการปรับอัตราส่วนภาพได้นะครับ สามารถเปิดโหมดการถ่ายรัวนะครับ ก็คือ Burst Mode นั่นเอง มีทั้งแบบ Low แล้วก็ High ครับ หรือจะตั้งเวลาถอยหลัง 3 วิ 10 วิก็ทำได้ เปิด bokeh หน้าชัดหลังเบลอนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับความเบลอได้เลย แล้วก็ปรับภาพครับในเรื่องของโทนร้อนโทนเย็นนะครับ แล้วก็ความสว่างก็จะโชว์แบบเรียลไทม์ให้เห็นเลยนะครับ โหมดที่โชว์ให้ดูคือโหมด basic นั่นเองนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ให้เป็นเหมือนกล้องใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มกันด้วยที่ auto ที่สามารถถ่ายได้ง่ายสุดๆเลยนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรเยอะ จะปรับได้คล้ายๆกับโหมด basic นะครับ แต่ว่า interface จะเปลี่ยนไป สามารถปรับเรื่องของโฟกัสได้นะครับ จะเป็น Single Continue หรือว่า Manual นะครับ มี focus area นะครับ ทั้ง Wide แล้วก็ Center ปรับลักษณะของ Flash ได้ เปิดปิดการโฟกัสใบหน้าบุคคลอัตโนมัตินะครับ เลือกไฟล์ภาพได้ว่าจะให้เป็น RAW ก็ได้นะครับ RAW กับ JPG หรือว่าจะ JPG เฉยๆก็ได้ครับ อัตราส่วนของภาพเลือกระยะเลนส์นะครับ ซึ่งในนี้มีหน่วยเป็นมิลแทนนะครับ 105 มิลก็คือ 4.4 นะครับ 70 มิลก็คือประมาณ 3 เท่านะฮะ แล้วก็มี 24 มิลก็คือแบบปกตินะครับ แล้วก็ Ultra Wide ก็เป็น 16 มิลครับ และในส่วนโหมดอื่นๆ อย่าง PSM อย่างนี้ก็จะเหมือนกล้องใหญ่นะครับ ที่สามารถปรับได้เยอะขึ้น และในเมนู Setting เองก็เปลี่ยนหน้าตานะครับทำให้ดูเหมือนกับเมนูของกล้องมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ปรับได้ละเอียดก็มีหลาย ๆ เมนูที่ซ้ำกับทางด้านนอกอยู่แล้วนะครับ ที่มีอยู่แล้วอย่างเรื่องของอัตราส่วนภาพนะครับ แต่ก็มีหลาย ๆ เมนูที่มีเพิ่มเข้ามานะครับ ก็สามารถลองเข้ามาปรับได้ โอเค ตอนนี้มาดูภาพถ่ายจากกล้องแต่ละตัวกันดีกว่า ภาพจากกล้องหลักของ Sony นั้นออกมาคุณภาพดีมากนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดเก็บมาได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ โทนภาพของ Xperia 1 Mark III ออกไปทางธรรมชาตินะครับ คือจะ boost สีให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ได้เกินจนรู้สึกว่า โอ้โห มันโอเวอร์เกินไปนะครับ ถือว่าเป็นโทนภาพที่ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวครับ Dynamic Range เอง Auto HDR ก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในเรื่องของการถ่ายคนก็ต้องบอกว่าชอบมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Sony เขาจะมี Soft Skin Effect เวลาจับได้ว่ามีคนอยู่ในภาพโดยอัตโนมัติ ผิวแล้วก็ skin tone ออกมาดีมากๆนะครับ ถ่ายรูปคนออกมาเป็นที่น่าพอใจสุดๆเลย ต่อกันที่การถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเลยแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่า Sony ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ตัดขอบได้เนียนกริบเลยดีมากๆนะครับ แล้วก็บวกกับ skin tone ที่ดีอยู่แล้วทำให้ภาพออกมาดูดีนะครับ แต่ว่า HDR จะไม่ทำงานในโหมดนี้ แล้วก็ปรับความเบลอให้พอดีพอดีเนี่ยภาพจะออกมาสวยมากๆครับ ซึ่งโหมด Portrait ใช้ได้ทุกเลนส์ยกเว้น Ultra Wide ครับ มาที่ Burst Mode หรือถ่ายรัวกันหน่อยนะครับ ในเลนส์หลักสามารถถ่ายได้ทั้ง Low แล้วก็ High นะครับ ต่อเนื่องกันได้สูงสุดถึง 200 รูปนะครับ เยอะมากๆ ในขณะที่ระยะเลนส์อื่นๆ ถ่ายได้แค่โหมด Low เท่านั้น เรียกว่าเยี่ยมมากๆ ได้ถึง 200 ช็อตนะครับ ให้คุณได้เลือกตามใจเลยนะครับ ไม่พลาดช็อต หรือว่าต้องได้รูปดีๆ สักช็อตนี่แหละ ในการถ่ายอะไรที่เคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ ถ่ายเด็ก ถ่ายสัตว์เลี้ยงต่างๆ หรือจริงๆ ไม่ต้องใช้ Burst Mode ก็ได้นะครับ เพราะเขามี Auto Tracking ครับ ตัวนี้เป็นการจิ้มโฟกัสไปที่วัตถุที่เราต้องการถ่ายนะครับ หลังจากนั้นโฟกัสก็จะติดตามวัตถุนั้นๆไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราถ่ายได้อย่างง่ายดาย มาที่เลนส์ Ultra Wide 124 องศากว้างเลยทีเดียวครับ คุณภาพเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคมชัดรายละเอียดต่างๆ เก็บได้ดี และ Dynamic Range ก็ทำงานได้อย่างดีนะครับ เก็บรายละเอียดท้องฟ้าแล้วก็วัตถุด้านหน้าได้อย่างดี แถมสีโทนภาพเองก็ match กับเลนส์หลักด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปเลนส์ tele กันนะครับ ขออธิบายเพิ่มเติมว่าในทุกๆระยะเลนส์นะครับ ตั้งแต่ Ultra Wide ธรรมดาแล้วก็ tele เนี่ย สามารถซูมดิจิตอลเข้าไปได้อีกระยะหนึ่งนะครับ ในทั้ง 4 เลนส์เลย เลนส์ซูมจะมีระยะ 2.9 นะครับ แล้วก็ 4.4 ซึ่งคุณภาพของภาพก็ต้องบอกว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่เสถียรเท่าไหร่นะฮะ บางภาพก็ชัดออกมาสวยเลย บางภาพก็เบลอนะครับ แต่ในเรื่องของสีนั้นต้องบอกว่าทำออกมาได้ match กับอีก 2 เลนส์เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบ Sony เลย ก็คือทำ match ทั้ง 3 เลนส์เลยในเรื่องของสีกับ white balance และในส่วนของ Dynamic Range เองก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเช่นเคยนะครับ โดยรวมแล้วก็คือทุกเลนส์เลยทำ Dynamic Range ออกมาได้เยี่ยมเลยนะครับและในส่วนของ Digital Zoom นะครับ ถ้าดันต่อจาก 4.4 นะครับ จะไปสุดเลยที่ 12 เท่านั่นเอง ในส่วนของรูปในที่แสงน้อย ผมลองถ่ายตอนเย็นๆ ไฟห้องไม่ได้เปิดนะครับ ปรากฏว่ายังทำผลงานออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ Sony ไม่มี Night Mode แยกต่างหาก แต่ว่าถ้าแสงไม่พอเนี่ยมันจะขึ้น auto ให้นะครับ ในทุกๆระยะเลย และภาพที่เห็นที่ผ่านมารวมไปถึงภาพนี้นั้น Low Light ไม่ได้ทำงานด้วยซ้ำครับมาดูภาพตอนกลางคืนเลยดีกว่านะครับ เลนส์หลักทำผลงานออกมาได้ดีนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Sony นั้นไม่ได้พยายามทำตอนกลางคืนให้เป็นกลางวันนะครับ ก็จะคุมโทนให้อยู่ในช่วงกลางคืน แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติที่สุด ซึ่งรูปที่ถ่ายได้ก็มีความคมเก็บรายละเอียดได้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ
และรูปนี้ก็ซูมดู 200% นะครับ ก็ยังเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีนะครับ รวมไปถึง Dynamic Range เองก็ดีด้วยครับ
ส่วน Ultra Wide เองก็ได้ภาพที่มืดขึ้นมาอีกนะครับ เนื่องจากโทนของ Sony เขาก็พยายามทำให้มันเป็นกลางคืนอยู่แล้ว ก็เลยมืดเข้าไปอีก ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวนะครับสำหรับเลนส์ Ultra Wide นะฮะ ที่ยังเก็บรายละเอียดแล้วก็ความคมได้ระดับนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นการซูมอย่าง 3 เท่าอันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามืดตื้อเลยนะครับ และมืดขึ้นไปอีกครับ พอเป็น 4.4 เท่าฮะ ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับการถ่ายรูปตอนกลางคืนโดยการใช้เลนส์ tele ครับ ความสามารถทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ กับความร้อนของกล้องครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นปัญหาเก่าอยู่แล้ว แล้วมาบวกกับ Snapdragon 888 นี่ร้อนเข้าไปใหญ่นะฮะ จับเวลากลางแจ้งดูเวลาลองกดถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ แบบธรรมชาติสบายๆ ปรากฏว่าขึ้นเตือนว่าร้อนตอนประมาณนาทีที่ 4 ครับ แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายถี่มากก็อาจจะอยู่นานกว่านี้นะครับ เพราะเวลาทุกครั้งที่ถ่ายก็จะมีการประมวลผลของภาพขึ้นนั่นเอง ในส่วนกล้องเซลฟี่นั้นเป็นอะไรที่อยากจะให้อัปเกรดขึ้นสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ ตอนนี้ยังคงอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล แต่อ่ะไม่เป็นไรมาดูผลงานก่อน ผลงานออกมาก็ถือว่าโอเคนะครับ ถึงแม้จะไม่มีauto focus ก็ตามนะครับ เก็บ detail ต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในขั้นดีเลยสำหรับ 8 ล้านพิกเซลนะครับ และ Dynamic Range เองก็เห็นได้ว่าทำออกมาได้กว้างเหมือนกัน เข้าใจได้ว่าคนญี่ปุ่นเหมือนจะไม่ค่อยเน้นเรื่องเซลฟี่เท่าไหร่ แต่ถ้าจะขายทั่วโลกก็ต้องอัพกล้องหน้าสู้กันซะหน่อยครับ Sony จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอต้องเข้าโหมดต่างหากชื่อว่า Portrait Selfie นะครับ ในโหมดนี้ก็จะปรับได้ 5 อย่างด้วยกันนะครับ อันแรกคือหน้าชัดหลังเบลอนะครับ อันที่ 2 คือ Beauty Mode ความใสนั่นเอง อันที่ 3 คือเรื่องของแสงสว่าง อันที่ 4 คือปรับขนาดดวงตา และอันที่ 5 ความเรียวของใบหน้าครับ ทดสอบถ่ายจากค่าเริ่มต้นเลยที่เขาปรับมาตั้งแต่แรกนะครับ ออกมาก็ดูดีดูใสฮะ ดูเหมือนสุขภาพดีกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ในขณะที่นอนน้อยแล้วตาดำก็ตามนะครับ แล้วก็ในโหมดนี้เนี่ย HDR จะไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นหลังก็จะสว่างเว่อร์ๆหน่อยในหลาย ๆ ซีน การถ่ายวิดีโอในโหมด Basic นั้นถ่ายได้สูงสุดที่ความละเอียด 4K 30 fps ต้องบอกว่าทุกความละเอียดนะครับ ต้องเลือกเลนส์ก่อนถ่ายเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถสวิชเลนส์ได้นะครับ แต่ว่าระหว่างถ่ายสามารถซูมดิจิตอลของแต่ละเลนส์ได้ครับ และคุณภาพการถ่ายวิดีโอจากเลนส์หลักนั้นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลย อันนี้ 4K 30 fps นะครับ และการกันสั่นก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ส่วนอันนี้ 4K 30 ในเลนส์ Ultra Wide นะครับ การสั่น EIS ก็ทำงานได้ยอดเยี่ยมครับ ลองซูมดิจิตอลกันหน่อยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับคมชัด ส่วนวิดีโอกล้องหน้านั้นได้แค่เพียง Full HD 30 fps นะครับ ถือว่าน่าเสียดายมากๆ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ Sony เขามีแอป Cinema Pro ครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการถ่ายวิดีโอแบบ Professional สุดๆ นะครับ คือถ้าใครจะถ่ายแบบพวกโฆษณาพวกหนังต้องใช้แอปนี้เลยนะครับ แต่ถ้าถ่ายทั่วๆไปก็ใช้โหมดกล้องวิดีโอปกตินั่นแหละครับ เพราะว่าในนี้ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ยุ่งยากนิดนึงนะครับ คือมันปรับได้ละเอียดว่างั้นเถอะ มีความละเอียดให้ปรับทั้ง 4K 2K นะครับ แล้วก็อย่างวิดีโอในโหมด Basic นั้นไม่มี 4K 60 ก็มาเลือกใช้ในนี้ได้นะครับ มี frame rate ตั้งแต่ 14 ไปจนถึง 60 เลย แล้วก็มีลุคของภาพหรือว่าฟิลเตอร์เอาง่ายๆนะครับ ให้ได้ปรับกันอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นฟิลเตอร์สีแบบแปลกๆที่ดูเป็น cinematic มากขึ้นนะครับ ให้เราเลือกเล่นกัน ปรับ ISO ได้นะครับ แล้วก็ปรับ Speed Shutter ได้ด้วย แล้วก็มีระยะเลนส์นะครับ ตั้งแต่ 16 24 70 แล้วก็ 105 มิลครับ พอเป็นแอปที่โปรขึ้นมาก็สามารถปรับ white balance ได้ด้วย แต่ที่เหนือกว่าโหมดวิดีโอธรรมดาสุดๆเลยนั่นคือเรื่องของโฟกัสนั่นเองนะครับ ที่คุณสามารถเซตโฟกัสได้ทั้งจุด A จุด B นะครับทำให้การ pan กล้องสวยๆแบบในหนังเนี่ยเกิดขึ้นได้นั่นเอง อย่างเช่นตอนนี้เราจะโฟกัสต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ผมก็ลองเลื่อนตัวโฟกัสดูเพื่อให้จับที่ต้นไม้นะครับ แล้วเราก็เซตจุด B ไว้ว่าตรงนี้คือโฟกัสของต้นไม้นะครับ หลังจากนั้นก็ลองเลื่อนดูครับว่าเอ๊ะถ้าไปโฟกัสตึกด้านหลังนะครับ จะอยู่จุดไหนแล้วเราก็เซต A ไว้ครับ พอเซตได้ทั้ง 2 อันแล้วเนี่ย เราก็สามารถกด auto ได้เลย กดจุด B ปุ๊บ มันก็จะไปที่จุด B นะครับ จุด A ปุ๊บ ก็จะไปโฟกัสที่ตึกด้านหลังครับ แบบ smooth smooth เลย ในส่วนของซอฟต์แวร์เป็น Android 11 นะครับ ครอบทับด้วย Xperia Skin นะครับ ซึ่งก็clean มาก ๆ อยู่แล้วถ้าใครเคยใช้นะครับ ค่อนข้างใช้งานง่ายครับ ส่วนเรื่องการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ทาง Sony สัญญาว่าจะอัปเดตให้ 2 ปีนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้รับปากว่าจะได้ Android เวอร์ชัน13 หรือเปล่านะครับ คือถ้าออกมาภายใน 2 ปีก็คิดว่าน่าจะได้ครับสรุปแล้วนะครับว่า Xperia 1 Mark III โดยรวมแล้วก็เรียกว่าเป็นมือถือที่ดีเลยเครื่องหนึ่งครับ จะเรียกว่าเป็นแบรนด์อินดี้ก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามีเสน่ห์ที่หลาย ๆ แบรนด์นั้นไม่มีครับ รุ่นนี้จัดสเปคมาเต็มนะครับ พร้อมสุดยอดจอที่ไม่เหมือนใครนะฮะ แต่เสียดายที่สว่างน้อยไปนิด ส่วนกล้องถ่ายรูปออกมาได้สวยงามถ่ายสนุกนะครับ ลูกเล่นก็เยอะแต่ว่าร้อนเหมือนเดิม และแบตเตอรี่เองก็ยังไม่อึดเท่าที่ควร แต่ผมเชื่อมั่นว่าแฟนๆของ Sony ถ้าได้จับถ้าได้ใช้หลงรักเหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้ ส่วนราคาของเครื่องไทยนั้นยังไม่ออกนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าราคาเครื่องไทยเท่าไหร่ ลองเดามาในคอมเมนต์กันเลยดีกว่า ส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยละกันนะครับ แล้วก็ติดตามให้ดีในคลิปต่อไปว่าจะมีอะไรมารีวิวให้ชมกันอีกกับผม QTaymee ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
เที่ยวเชียงรายประสบการณ์ไม่สิ้นสุด
Visit เชียงราย yeah!